นวินมา ก้มหน้าเอาหูไว้ที่แขนเยอะ ลืมตามา สาวสอนซิว่าตัวยังไงสอนพูดให้หน่อย เอาหูไว้ที่แขน ช้าๆเร็ว หายใจก้มเอา หูไว้ที่แขนเป่าฟองเงยหน้าหายใจเนาะ นวินหายใจนวิน โอ้ เป่าฟอง ก้มหน้าปากหายใจเพราะก้ม จับไว้ก้ม จับไว้ จะเข้าก้มเป่าฟองยกไว้เป่าฟอง เงยหน้าหายใจทางปากก้มก้มฮึบ เป่าฟอง เงยหน้าหายใจหายใจพนมฮึบ ก้มหน้าก่อนสิลูก
ไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอละคังคอ งองูงอ จอจานจอ ชอชิงชอชอช้างชอ ชอโซ่ชอชอชอเชอชอ ยอหญิงยอดอชดายอ ตอปะตักยอ หอฐานหอ ทอวันโท ทอ ทอพุทธาทอ นอเนนอดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ทอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาบอ หอพึ่งหอ ผอฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอ สำเภาพอ มอม้า พอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงรอ วอแหวนวอ สอศาลาสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอจุฬารอ ออ่างอ ฮอนกฮูกอ ขา คอ งา จา ชา ซา ตา ทา นา ปา ผา หมา มายา ลา ลา วา สา หา อา ฝา กา มา หา ปากา ยา ชา คาถา วายา อา ฝา กา มา หา ปากา ยา ชา คา ถา วา จา สา ลา มา อาสา ลาคา ทายา ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอละคังคอ งองูงอ จอจานจอ ชอชิงชอ ชอช้างชอ ตอโตตอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชฎาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอนางนกทอ ทอพุทเท่าทอ นอเนดอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอทงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ขวาพึ่งขอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ สำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงรอ วอแหวนวอ สอศาลาสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอเรือรอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ
ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ กา หา คา จา จา ชา ซา ตา ทา แด อา หา ฝา แม ยา รา มาวาสา หา ตา อา ฝากา แบ แห ปากา ยาชา คาถา วาจา สามา แบแด แอสา ราคาทายา
ตา พา อา มา สาลา อาทายา ชา ขา ตา สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องหมูสามตัวค่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัว อาศัยอยู่กับแม่หนูหมู แล้ววันหนึ่ง แม่หมูก็บอกลูกๆหมูสามตัวว่า ลูกๆพี่รัก ได้เวลาที่หนูต้องไปสร้างบ้านแล้ว หนูรักแม่ อยากให้แม่ไปด้วย ได้จ้ะถ้าสร้างบ้านครบแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปนะจ๊ะ ได้จ้ะแม่ เดี๋ยว ลูกหมูทั้งสามตัวจึงเดินเข้าไปในป่า วันที่แล้ว ลูกหมูตัวหนึ่งเจอที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ เธอเกี่ยวไปแล้วก็มัดมัดมัดเธอสร้างบ้านจากฟางอยู่หลังบ้านที่หนึ่ง คราวนี้พี่ชายตัวกลาง คิดว่าเขาจะสร้างบ้านจากไม้ได้
เธอจึงสร้างเธอใช้เวลาสร้าง2 วัน เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็บอกว่านี่ฉันเสร็จแล้วนะ ลูกหมูตัวเล็ก นี่มันไม่เห็นจะพอแข็งแรงเท่าฉันเลย นี่นะของฉันแข็งแรงมากกว่า แล้วลูกหมูตัวที่สามก็คิดว่า ต้องวางแผน เพื่อต้องสร้างบ้านจากอิฐ เธอใช้เวลาสร้างบ้านอยู่ไหม เวลาเขาเล่นอยู่ ลูกหมูตัวเล็ก ตัวสุดท้องก็บอกเขาว่านี่มาเล่นกับฉันเถอะ แล้ววันหนึ่ง มีหมาป่าเจ้าเล่ห์มา ก่อน อันดับแรกเขาไปบ้านลูกหมูตัวที่ฟังก่อน เขาบอกเคาะประตู เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้นฉันจะเป่า ให้บ้านกระจุยกระจาย ไม่ถ้าไม่เปิดประตูหรอก เขาโกรธมากจนเป่า เขาตกใจจนรีบวิ่งไปบ้านหลังของลูกหมูตัวที่สอง หมาป่าแต่ว่าหมาป่าก็ตามเธอไปด้วย แล้วเขา เปิดประตูนี่ปิดประตูเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวหมาป่ามันจะเข้ามา ไม่มันอยู่ในนั้นไม่ได้ สักพักหนึ่ง หมาป่าก็มาถึงบ้านของลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูตัวสองร้องไห้พร้อมกับตกใจไปยังไปบ้านลูกหมูตัวที่สาม แต่หมาป่าก็ไปตามไปด้วย เมื่อไปถึงปุ๊บ เขาก็เคาะประตูเปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะเป่าบ้านให้กระจุยกระจายไป หมาป่าเป่าแล้วเป่าอีกแต่ไม่พัง เขา พยายามอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ เขาเห็นปล่องไฟข้างบนเขาจึงปีนลูกหมูรีบช่วยกันจุดไฟ แล้ววางถังน้ำอันเดือดร้อนไว้ หมาป่าบิน เมื่อปีนขึ้นไปอยู่ โยนตัวขึ้นลงไปหมาป่าตกลงไปในอ่างน้ำช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันโดนเผา ช่วยด้วยแล้วเขาก็ไม่วิ่งกลับมาไป จนไม่กลับมาในนั้นอีก สวัสดีค่ะชื่อน้องพีเดียวค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หนูน้อยหมวกแดง จะเก็บกับข้าวไปให้ คุณตาคุณยายแต่เพราะว่าคุณตาคุณยาย ไม่สบายค่ะ และแล้วหมาป่าก็มาบ้านคุณยายค่ะ แล้ว หมาป่าก็กลายตัวเป็นคุณยายแล้วก็ไปนอนเตียงแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็มาบ้านย่าแล้วเสร็จแล้วหมาป่าก็จะ กินหนูน้อยหมวกแดงเลยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อมายาค่ะวันนี้หนูจะมาร้องเพลงขอจะรักค่ะขอจะรักขอจะรักถ้าวันนี้ ก็จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช้ที่มองตา กันเมื่อไหร อยากจะคิดอยากจะคิดตั้งใจกันตั้งใจกันแต่แค่ฝันแต่ความที่นั้นเราอยากอยู่เคียงข้างกัน อย่างวันวัน ขอบคุณค่ะ